ลมหายใจของฉันเริ่มติดขัด บนผืนผ้าห่มมีมือแปลกหน้าโอบรอบเอวฉันอยู่ ฉันไม่ได้เอื้อนเอ่ยคำใดออกมาทำเพียงนอนฟังเสียงลมหายใจของเขา ผู้ชายคนนี้ เขาไม่ใช่สามีของฉัน แต่แล้วทำไม ในเวลาเช้ามืดเช่นนี้ ฉันถึงได้มาทำเรื่องแบบนี้อยู่กับผู้ชายคนนี้กัน ทำไมฉันถึงไม่ยอมปัดป้องสัมผัสนี้ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อนเวลา 3:30 ฉันสะดุ้งตื่นเพราะเสียงดังสนั่นที่ราวกับมีอะไรมากดทับหัวใจอย่างแรง คอนโดแบบเก่าที่มีทางเดินอยู่ด้านนอกนั้น ต่อให้เป็นช่วงอากาศเย็นๆเสียงลมก็ยังเล็ดลอดเข้ามาตามรอยแยกของกำแพงได้ แต่เสียงที่ได้ยินกลับไม่ใช่เสียงลมหาก แต่เป็นเสียงเหมือนโลหะกำลังถูกลากครูดไปกับพื้น ฉันค่อยๆแง้มหน้าต่างห้องนั่งเล่นออกไปมองทั้งที่ยังไม่ได้เปิดไฟแต่ข้างนอกกลับเงียบสงัด หรือว่าฉันจะหูแว่ไปเอง ฉันคิดพลางดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมตัวอีกครั้ง แต่คราวนี้กลับมีเสียงประตูปิดดังปัง อย่างชัดเจน หัวใจฉันเต้นระรัวฉันค่อยๆสวมรองเท้าแต่เดินลากเท้าออกมาตรงประตูหน้าห้อง ฉันไม่ได้เปิดไฟในห้องนั่งเล่นใช้เพียงปลายนิ้วกดสวิตช์ปลดล็อกประตูไฟฟ้าและแง้มประตูออกไปอย่างเงียบเชียบ แค่เพียงยื่นตัวออกไปครึ่งเดียวไอเย็นเยือกก็พุ่งเข้าปะทะจนถึงช่วงเอว สุดทางเดิน ห้องที่อยู่ถัดจากห้องมุมสุดของฉันบนประตูกำลังเปิดแง้มอยู่ครึ่งหนึ่งและสั่นไหวไปมา บนพื้นมีเศษกระดาษกับทิชชู่ที่ถูกขยำราวกับมีคนโยนทิ้งไว้กระจัดกระจายเกลื่อนกลาด มันดูแปลกมาก ปกติและห้องนั้นจะปิดล็อกสนิทอยู่เสมอฉันแทบไม่เคยเห็นมีคนเข้าออกเลยด้วยซ้ำ แล้วทำไมประตูถึงได้มาเปิดอ้าแบบนั้นในเวลานี้กัน ไม่รู้ตัวเลยว่าเมื่อไหร่ที่เท้าของฉันค่อยๆก้าวไปยังทิศทางนั้น เศษกระดาษชิ้นหนึ่งปลิวมาสัมผัสหลังเท้าของฉันในนั้น มีรูปใบหน้าคนวาดไว้อย่างเลือนรางปรากฏสู่สายตา มันคือโฆษณาชิ้นเล็กๆ ที่เหมือนตัดมาจากหนังสือพิมพ์เป็นใบหน้าของผู้หญิง และมีเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยตัวเลขหนาๆ และในตอนนั้นเอง ฉันรู้สึกได้ถึงความเคลื่อนไหวบางอย่างที่เชื่องช้าอยู่ด้านในของประตูที่เปิดแง้มไว้นั้น ฉันกลั้นหายใจพลางชะโงกมองผ่านช่องประตูและในตอนนั้นเอง ดวงตาของใครคนนั้นที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะกลางห้องรับแขกสบเข้ากับตาของฉันอย่างพอดิบพอดี ความรู้สึกเหมือนสมองถูกแช่แข็ง ภายใต้แสงไฟสลัวเขากำลังสูบบุหรี่อยู่สายตาที่เหมือนจะเหม่อมองในอากาศนั้น มันคล้ายกับว่าเขากำลังจ้องมองมาที่ฉันอย่างไม่วางตา แต่ก็คล้ายกับว่าไม่ได้มองเลยเสียทีเดียว ฉันพยายามจะละสายตาแต่กลับทำไม่ได้ สภาพห้องนั่งเล่นนั้นรกรุงรังบนกำแพงที่ว่างเปล่าไม่มีแม้กระทั่งผ้าม่าน ท่ามกลางความว่างเปล่านั้นมีเพียงชายคนหนึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร เงาที่ทอดยาวและเดียวดายพาดผ่านอยู่บนไหล่ของเขา ตอนนั้นฉันยังไม่รู้จักชื่อของผู้ชายคนนั้น แต่ก็น่าแปลกที่ฉันไม่สามารถปิดประตูลงได้และยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม อาจเป็นเพราะสายตาของเขาเย็นเยียบยิ่งกว่าพื้นทางเดินที่หนาวเหน็บก็เป็นได้ ไม่สิ อาจจะเป็นเพราะวินาทีนั้นคือจุดเริ่มต้นที่บางสิ่งบางอย่างในตัวฉันเริ่มบิดเบี้ยวไป และแล้ว ณ เวลา 4:00ของวันนั้น ความสัมพันธ์ที่แปลกประหลาดยิ่งกว่าเสียงประหลาดได้เริ่มต้นขึ้น ฉันสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วค่อยๆผ่อนออกมาช้าๆ เมื่อครู่ฉันยังคิดว่าตัวเองจะหันหลังกลับไปได้อยู่เลย แต่ทันทีที่สายตาสบกันเท้าของฉันก็หยุดนิ่งราวกับถูกตรึง ก้าวหนึ่ง อย่างระมัดระวังและอีกก้าวหนึ่ง ราวกับมีใครอนุญาต ฉันค่อยๆสอดปลายเท้าเข้าไปในประตูที่เปิดอยู่นั้น ไร้ซึ่งคำพูดไร้ซึ่งเสียงใดๆประตูค่อยๆปิดลงอย่างช้าๆด้านหลังฉัน ห้องนั่งเล่นอบอวลไปด้วยกลิ่นบุหรี่และอากาศที่เย็นเฉียบเฟอร์นิเจอร์มีเพียงโต๊ะหนึ่งตัวและเก้าอี้สองตัวกำแพงห้องว่างเปล่าไร้ซึ่งผ้าม่านมีเพียงหน้าต่างบานใหญ่ตรงระเบียงที่เปิดอ้าทิ้งไว้เผยให้เห็นแสงสีฟ้าสลัวผู้ชายคนนั้นยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารเขามองตรงมาที่ฉันนิ่งๆขณะที่สองมือโอบกอดแก้วกาแฟไว้ท่าทางนั้นดูทั้งแปลกหน้าและคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดนั่งสิครับริมฝีปากของเขาขยับแต่เสียงที่เปล่งออกมานั้นบางเบาราวกับสายลมฉันทำเพียงพยักหน้าเบาๆเป็นการตอบรับชายหนุ่มหยิบกระติกน้ำร้อนที่วางอยู่ข้างเขาขึ้นมาแล้วหยิบแก้วกาแฟอีกใบออกมาอย่างเงียบๆก่อนจะเริ่มชงกาแฟซองสำเร็จรูปท่ามกลางกลิ่นกาแฟที่หอมกรุ่นฉันถึงได้เริ่มหายใจออกอีกครั้งบนพื้นห้องนั่งเล่นมีเศษกระดาษถุงพลาสติกและกล่องของขวัญที่เหมือนมีใครบางคนยังไม่ได้แกะวางกองระเกะระกะอยู่ใกล้ปลายเท้าแก้วกาแฟของฉันถูกวางลงตรงหน้าก่อนภรรยาผมกลับไปบ้านแม่วันนี้เขาไม่กลับมาคำพูดนั้นฟังดูราวกับเป็นคำอนุญาตให้ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ได้ฉันวางมือทั้งสองข้างซ้อนกันบนตักแล้วยกกาแฟขึ้นมาเขาเป็นฝ่ายเริ่มพูดก่อนเรากำลังจะมีลูกแต่คุณแม่ผมผิดหวังมากเพราะว่าเป็นลูกสาวปลายนิ้วที่สั่นระริกและสายตาที่เหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างเป็นครั้งคราวเขาเล่าเรื่องราวต่ออย่างเชื่องช้าที่บ้านเป็นลูกชายคนเดียวมา3 รุ่นแล้วถ้าไม่ได้ลูกชายก็ถือว่าใช้ไม่ได้ภรรยาผมเดี๋ยวนี้เราไม่คุยกันเลยไม่แม้แต่จะสบตาด้วยซ้ำยิ่งพอท้องก็ยิ่งหนักขึ้นส่วนลึกบางแห่งในใจของฉันค่อยๆร้อนเผาขึ้นมาฉันขยับตัวหันไปทางเขาเล็กน้อยคุณยิ่งต้องอยู่ข้างเธอนะคะผู้หญิงท้องนั่นเป็นช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุดในโลกแล้วคำพูดนั้นหลุดออกจากปากราวกับเป็นคำปลอบโยนที่ฉันเคยปรารถนาจากสามีของตัวเองเมื่อนานมาแล้วดวงตาของชายคนนั้นหยุดนิ่งอยู่ที่ใบหน้าของฉันมันไม่ใช่สายตาที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดหรือความอาลัยอาวรณ์แต่เป็นสายตาที่คมกริบยิ่งกว่าสิ่งใดฉันรู้สึกได้ว่าสายตานั้นไล่ลงมาตามลำคอผ่านช่วงไหล่และหยุดลงตรงช่วงอกฉันไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรต่อและดูเหมือนเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอ่ยคำใดออกมาเช่นกันแต่ความเงียบงันนั้นกลับเติมเต็มช่องว่างระหว่างเราได้อย่างเข้มข้นยิ่งกว่ากาแฟหนึ่งจิบฉันวางแก้วลงแล้วก้มหน้าลงเล็กน้อยสายตาของเขาดูเหมือนจะมองผ่านตัวฉันไปยังบางสิ่งบางอย่างแล้วฉันไม่รู้ว่าสิ่งที่เขามองคือตัวฉันหรือคือความเดียวดายที่ทิ้งไว้เบื้องหลังของฉันกันแน่แต่มันช่างน่าแปลกทั้งที่ห้องนี้ว่างเปล่าแต่กลับรู้สึกอึดอัดราวกับมีบางสิ่งอัดแน่นอยู่เต็มไปหมดความรู้สึกที่ร่างกายเย็นลงมันเป็นแบบนี้เองสินะฉันลูบแขนตัวเองแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรฉันนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นของห้องข้างๆอย่างชัดเจนและกำลังดื่มกาแฟอุ่นๆแต่ข้างในกลับยิ่งรู้สึกเย็นเยียบลงเรื่อยๆจนถึงวินาทีนั้นฉันยังไม่รู้จักชื่อของเขาที่ชื่อธีรเดชด้วยซ้ำเขาก็เป็นเพียงชายที่อยู่อีกฟากของโต๊ะเป็นสามีของใครคนหนึ่งเป็นลูกชายของใครคนหนึ่งและในตอนนี้เขานั่งอยู่อย่างคนที่ไม่มีใครเลยเมื่อเช้ามืดคุณแม่ก็มาอีกท่านบอกว่าถ้าเป็นลูกสาวจะทำให้ตระกูลสิ้นสุดตอนที่เขาพูดพร้อมกับหัวเราะออกมาเบาๆฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่ริมฝีปากของฉันกลับสั่นขึ้นมาก่อนฉันสัมผัสได้ว่ามีน้ำตากี่หยดซ่อนอยู่ในคำพูดเหล่านั้น นั่นไม่ใช่ความผิดของเด็กหรือความผิดของคุณนะคะ ฉันไม่รู้ว่าควรพูดแบบนี้ดีไหม แต่ผู้หญิงที่ถึงแม้จะมีลูกชายให้แล้ว แต่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับการยอมทำตามคำสั่งคนอื่นไปตลอดชีวิตก็มีเยอะแยะไปค่ะคำพูดนั้น ฉันพูดกับตัวเองด้วยเช่นกัน ช่วงแรกที่แต่งงานครอบครัวของสามีคาดหวังในตัวฉันมากแค่เห็นฉันดูเหนื่อยหน่อยเดียวสายตาของพวกเขาก็จะถามไถ่ว่าอาจจะใช่หรือเปล่า แต่แล้วหลายปีก็ผ่านไปโดยที่ยังไม่มีลูกจนกระทั่งไม่มีใครถามอีก ความเงียบนั้นน่ากลัวยิ่งกว่า การที่ความสัมพันธ์ของสามีภรรยาขาดสะบั้นลงมันไม่ดีจริงๆนะคะ เมื่อฉันพูดจบเขาก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ไม่กี่วันก่อนภรรยาผมปัดมือผมทิ้ง บอกว่าอย่าเข้ามาใกล้ ฉันไม่สามารถตอบอะไรกลับไปได้ทำได้เพียงกำมือที่วางอยู่บนตักแน่น เมื่อคนเราโดดเดี่ยว ก็อาจจะกลายเป็นเงาที่ใครบางคนอยากหลีกหนี และในขณะเดียวกันก็อาจกลายเป็นบึงลึกที่ใครบางคนอยากจะถลำลงไป ผมก็แค่คิดว่า อยากให้ใครสักคนถลำลึกลงมาหาผมบ้าง เมื่อเขาพูดเช่นนั้นทันใดนั้นความว่างเปล่าในใจของฉันก็เริ่มสั่นไหวอย่างส่งเสียง การที่คนคนหนึ่งจะปลอบโยนอีกคนได้นั้นบางทีอาจไม่ใช่การยื่นมือไปจับแต่เป็นการเปิดเผยให้เห็นก่อนว่าตัวเราเองนั้นเคยโดดเดี่ยวมากเพียงใด ตั้งแต่แต่งงานมา ผมแทบไม่เคยได้สบตากับใครแบบนี้เลย เขาพูดพลางมองมาที่ฉันและฉันก็ไม่ได้หลบสายตา มันแปลกจริงๆ เราไม่ได้พูดคุยถ้อยคำที่อบอุ่นอะไรกันเลย แต่บรรยากาศในห้องกลับร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆ สายตาของเขามองต่ำลงมาจากใบหน้าของฉันเป็นเวลานาน และทันทีที่ฉันรับรู้ถึงสายตานั้น มือของฉันก็เผลอดึงชายกระโปรงขึ้นมาปิดหัวเข่าโดยไม่รู้ตัว แม้จะเป็นเพียงชั่ววูบแต่ฉันก็รู้สึกได้ ว่าเขากำลังจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของฉัน และเสียงลมหายใจของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย และในตอนนั้นเอง ช้อนกาแฟของฉันที่วางอยู่ข้างโต๊ะก็ร่วงหล่นลงสู่พื้นราวกับทำลายความเงียบงัน ฉันพยายามจะใช้ปลายนิ้วที่ชื้นเหงื่อก้มลงเก็บอย่างระมัดระวัง แต่ในวินาทีนั้นเอง มือของเขาก็สัมผัสกับช้อนของฉันก่อน หลังมือของเราเสียดสีกัน ฉันกลั้นหายใจ ส่วนเขาก็เงียบงัน แต่ในความเงียบนั้น มีเพียงความมั่นใจที่แผ่ซ่านอย่างร้อนรุ่มว่าเราทั้งสองต่างก็ได้รับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างแล้ว ฉันลูบไล้บริเวณที่ปลายนิ้วของเราสัมผัสกันไปมา เพียงแค่ก้มลงเก็บช้อนเมื่อสักครู่แต่หัวใจของฉันกลับเต้นเร็วผิดปกติ เขาเป็นฝ่ายละสายตาไปก่อน แต่สัมผัสสั้นๆนั้นก็ได้ทิ้งอุณหภูมิที่ไม่อาจย้อนคืนกลับไปได้อีก ฉันใช้ชีวิตในฐานะภรรยาของใครคนหนึ่ง และลูกสะใภ้ของใครคนหนึ่งมาโดยตลอด พูดให้ถูกก็คือ มันคือช่วงเวลาที่ฉันมีตัวตนในฐานะ สิ่งของของใครบางคน โดยปราศจากความเป็นตัวของตัวเองสำหรับฉันแล้ว ช่วงเวลาอันเงียบงันในตอนนี้จึงเป็นสิ่งที่แปลกหน้าจนทนไม่ไหว และในขณะเดียวกันก็น่าประหลาดที่รู้สึกคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก ตอนนั้นฉันก็เป็นแบบนั้นค่ะ ฉันพึมพำราวกับกำลังพูดกับตัวเอง ทุกครั้งที่ถูกคุณแม่สามีเกลียดชัง สามีก็จะแกล้งทำเป็นหลับเสมอ ถ้าเขาไม่ใส่ใจไปเลยฉันคงจะเสียใจน้อยกว่านี้ แต่การที่เขารู้ทั้งรู้แล้วยังหันหลังให้บนเตียง แผ่นหลังนั้นมันทำร้ายจิตใจยิ่งกว่า เขานั่งฟังอย่างเงียบๆ เขาไม่ได้ใส่เจตนาหรือความรู้สึกใดๆ ลงไปในระหว่างคำพูดเหล่านั้น และนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่า ตอนนั้นฉันคิดแค่ว่า ขอแค่มีใครสักคนอยู่ข้างฉัน แค่คนเดียวก็พอ ขอแค่มีใครสักคนฟังฉันพูดจนจบ เขาไม่พูดอะไรเพียงแค่ยกแก้วกาแฟของตัวเองขึ้นมาดื่มอีกอึกหนึ่ง ไอร้อนลอยอ้อยอิงออกจากริมฝีปากของเขาอย่างเชื่องช้า และลมหายใจนั้นก็ดูอบอุ่นราวกับสัมผัสแก้มของฉันที่อยู่อีกฟากของโต๊ะ จะว่าไปแล้ว มันให้ความรู้สึกเหมือนเขากำลังตอบฉันด้วยลมหายใจแทนคำพูด ดวงตาของเขาดูเหมือนจะมองลึกเข้ามาในตัวฉันยิ่งกว่าเดิม คุณนะสิ ชื่อของฉันที่ถูกเรียกอย่างกระทันหันทำให้ฉันเบิกตากว้าง เขาไม่น่าจะรู้จักชื่อของฉัน บางทีคงจะเห็นจากป้ายชื่อที่ติดอยู่ข้างกริ่งหน้า ห้องแต่ก็น่าแปลกที่แค่คำพูดคำเดียวกลับทำให้ร่างกายของฉันชาวาบและแข็งทื่อไปทั้งตัว สายตาของเขาค่อยๆไล่ลงมาที่ไหล่ของฉัน และต่ำลงไปอีกอย่างเชื่องช้า ฉันรวบเข่าชิดกันแล้วยกแก้วกาแฟขึ้นจะโรริมฝีปาก แต่ริมฝีปากของฉันกลับหยุดชะงักก่อนที่จะสัมผัสกับแก้วเสียอีก เพราะเขามองฉันนานเกินไป ความรู้สึกว่าไม่อยากหลบสายตานั้นกลับผุดขึ้นมาก่อนความคิดที่ว่ามันเป็นการเสียมารยาท เหตุผลที่ฉันมานั่งอยู่ตรงนี้ในตอนนี้ บางทีอาจไม่ใช่เพราะความอยากรู้อยากเห็น แต่อาจเป็นเพราะตัวฉันเองก็กระหายในความเดียวดายอยู่เช่นกัน สายตาของเขาไม่ได้เงียบงันอีกต่อไป มันเป็นสายตาที่เจาะลึกเข้ามายังส่วนใดส่วนหนึ่งข้างในตัวฉัน เขาไม่ได้ทำอะไรเลยแม้แต่น้อย แต่ฉันกลับรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดที่เย็นเยียบอยู่ระหว่างขาของตัวเองแล้ว นี่เป็นครั้งแรก ที่มีผู้ชายสามารถแทรกซึมเข้ามาได้ลึกขนาดนี้เพียงแค่ลมหายใจและสายตา โดยที่ไม่ได้สัมผัสผิวกายเลย ฉันขยับตัวนั่งใหม่ เก้าอี้ทานข้าวส่งเสียงเอ็ดอาร์ตเบาๆ และบนเสียงนั้น บรรยากาศที่ลึกล้ำอย่างน่าประหลาดก็แผ่ซ่านไปทั่ว สายตาของเขาเคลื่อนไหวไปตามเสียงเล็กๆนั้น ชายกระโปรงที่เคยคลุมเข่าอยู่เลิกขึ้นเล็กน้อย และปลายนิ้วของฉันที่รีบตะครุบมันลง เขาไม่พลาดแม้แต่การเคลื่อนไหวเดียว ฉันจงใจหันไปมองนอกหน้าต่าง ข้างนอกยังคงเป็นเวลาเช้ามืด ลึกล้ำ เงียบสงัด และนั่นยิ่งทำให้มันอันตราย เมื่อกี้คุณได้ยินเสียงใช่ไหมครับ เขาเปิดปากพูด ฉันพยักหน้าเงียบๆ คุณแม่มาอีกแล้ว พอรู้ว่าเป็นลูกสาวท่านก็กรีดร้องขึ้นมาทันที แล้วก็ไปฉุดแขนภรรยาผมบอกให้ไปทำแท้งให้ได้ เขาพูดต่อไม่จบ เขาหลับตา ยกแก้วขึ้น แต่ไม่ได้ดื่ม มีเพียงริมฝีปากที่เปียกชื้นเล็กน้อย ภรรยาผมไม่พูดอะไรสักคำ แค่ใส่เสื้อผ้าแล้วก็เดินออกไป ในที่สุดฉันก็เข้าใจ เสียงดังสนั่นเมื่อเช้ามืด เสียงประตูปิดดังปัง เสียงลิฟต์เปิด ทิชชู่และเศษกระดาษที่เกลื่อนทางเดิน ทั้งหมดนั้นคือเศษเสี้ยวของอารมณ์ที่ระเบิดออกมาจากบ้านหลังนี้ ฉันค่อยๆมองแก้วที่วางอยู่ตรงหน้าเขา ผมอดทนมานานเกินไปแล้ว เขาโน้มตัวมาทางฉันเล็กน้อย ช่วงแรกที่แต่งงานก็ยังดีนะครับ กินข้าวด้วยกันไปซื้อของด้วยกันแต่พอท้อง ภรรยาก็เริ่มห่างเหินไปเรื่อยๆส่วนคุณแม่ก็ยิ่งเข้ามาใกล้ อย่างไม่ลดละทั้งที่เป็นลูกของผมแท้ๆ แต่ผมกลับพูดอะไรไม่ได้เลย ความรู้สึกสมเพชตัวเองที่แฝงอยู่ในคำพูดนั้นทำให้เขาดูอันตรายยิ่งขึ้น ฉันมองเขาอย่างเงียบงัน นิ้วของเขาสั่นระริกขณะที่กำแก้วไว้และสายตาก็เคลื่อนไปยังปลายนิ้วของฉัน ตำแหน่งของหัวเข่า และชายกระโปรง ไม่กี่วันก่อน ผมเห็นคุณสสิ ตรงทางเดินนี่แหละ ใบหน้าที่อาบแสงแดด สวมถุงมือยางแล้วก็ยิ้มอยู่ ในวินาทีนั้นผมทนไม่ไหวจริงๆ เขาสารภาพ คืนนั้นผมนึกถึงภาพนั้นซ้ำไปซ้ำมากี่ครั้งก็ไม่รู้ เสียงลมหายใจเปลี่ยนไป อากาศในห้องเริ่มหนัก อึ้งราวกับกำลังบีบรัดเข้ามาอย่างช้าๆ ฉันรวบมือไว้บนตักและเขาก็มองปลายนิ้วนั้นอย่างเงียบๆ ตั้งแต่วันนั้น ผมก็นึกถึงคุณสิตลอดมา รอยยิ้มนั้น แสงสว่างนั้น ตอนนั้นเองที่ผมเพิ่งจะตระหนักได้ว่า ในชีวิตของผมตอนนี้ไม่มีสิ่งเหล่านั้นอยู่เลย เขาถอนหายใจออกมาโดยไม่พูดอะไรและลมหายใจนั้นก็ต่ำและยาวนานราวกับจะสัมผัสถึงไหปลาร้าของฉัน ฉันอ้าปากเล็กน้อยแล้วก็หุบลง ฉันไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดี เพียงแค่การนั่งอยู่ตรงนั้นโดยไม่หลบหรือรับสายตานั้น เส้นแบ่งก็เริ่มเลือนลางลงแล้ว สายตาของเขาเงียบงัน แต่ในนั้นกลับมีความกระหายที่ไม่เคยจางหายปรากฏอยู่อย่างชัดเจน บางทีฉันก็อาจจะเป็นเหมือนกัน เพราะในห้องนั่งเล่นที่ไร้ซึ่งลมพัดผ่านนั้น มีเพียงหัวใจของฉันที่กำลังเดือดพล่าน ความคิดที่ว่าห้ามพังทลายลงไปแบบนี้กับความปรารถนาอันเลื่อนลอยที่อยากให้ใครสักคนเรียกชื่อของฉันกำลังสั่นไหวอย่างหมิ่นเหม่อยู่บนเส้นด้ายบางๆ และแล้วริมฝีปากของเขาก็เปิดออกอีกครั้ง ตอนนี้ผมกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายมาก คำพูดนั้นฟังดูเหมือนเป็นคำสารภาพต่อฉัน และในขณะเดียวกันก็เป็นคำเตือนต่อตัวเอง ขาของฉันที่อยู่ใต้โต๊ะเริ่มสั่นเล็กน้อย ฉันขยับตัวนั่งใหม่เพื่อซ่อนมันไว้ ฉันใช้มือดึงชายกระโปรงลงมาปิดเข่าเบาๆ แต่ในวินาทีนั้นเอง สายตาของเขาก็ไล่ตามการเคลื่อนไหวนั้นอย่างชัดเจน ในแววตานั้นไม่มีความลังเลอีกต่อไป มีเพียงเปลวไฟที่กำลังลุกโชนอย่างเงียบงัน เราสบตากันโดยไร้คำพูด ความตึงเครียดที่เชื่อมต่อกันด้วยลมหายใจเพียงอย่างเดียว ขณะที่ริมฝีปากปิดสนิท ในวินาทีนั้น ฉันรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงเยื่อบางๆในตัวฉันฉีกขาด เขาไม่ได้ลุกขึ้น และไม่ได้ยื่นมือออกมา แต่ฉันรู้ได้ว่าทั้งร่างกายของเขากำลังอดทนกับช่วงเวลานี้อยู่ และฉันเองก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการรอคอยนั้นไปแล้ว ฉันยกแก้วขึ้น แม้แต่การกระทำเล็กๆน้อยๆนั้นก็ยังรู้สึกวาบหวามอย่างเหลือเชื่อ เพราะสายตาที่เขามองฉันจากอีกฟากของแก้วที่สัมผัสริมฝีปากนั้นยังคงร้อนแรงไม่จางหาย ทุกครั้งที่ฉันหายใจออกสายตาของเขาก็ไล่ลงมาตามลำคอ เงาของฉันที่ทอดตัวอยู่บนโต๊ะค่อยๆเคลื่อนเข้าไปใกล้กับมือของเขา และเขาก็ไม่พลาดแม้กระทั่งเงาที่ว่านั้นทำแบบนี้ไม่ได้นะ สิ่งที่เล็ดลอดออกมาจากปากไม่ใช่คำพูดแต่เป็นเสียงถอนหายใจที่ใกล้เคียงกับคำภาวนา แต่เขาไม่ตอบ เขาเพียงแค่นั่งอยู่ตรงนั้น รอคอยให้ฉันพังทลายลงมา ฉันบิดตัวแล้วลุกขึ้นจากเก้าอี้ แม้แต่สัมผัสของชายกระโปรงที่เสียดสีอยู่ระหว่างขาก็ยังรู้สึกได้ถึงความไวต่อความรู้สึก ขณะที่ฉันกำลังจะก้าวเดิน เขาก็ค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้เช่นกันก้าวหนึ่งและอีกก้าวหนึ่ง ระยะห่างยังคงมีอยู่ แต่อากาศรอบตัวได้สัมผัสกันแล้ว ตอนที่เขายกมือขึ้นมาข้างหนึ่งอย่างเงียบๆจนเกือบจะถึงไหล่ของฉัน ฉันสูดลมหายใจเข้าลึก ปลายนิ้วของเขายังไม่สัมผัสร่างกายฉัน แต่เพียงแค่ความรู้สึกนั้นก็วิ่งพล่านไปทั่วแผ่นหลังราวกับกระแสไฟฟ้า ฉันค่อยๆเงยหน้าขึ้นสบตาเขา ในดวงตานั้น เต็มไปด้วยความเดียวดายที่ถูกฝังลึกมานาน ลึกซึ้งยิ่งกว่าความปรารถนา ฉันจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน ไม่รู้ตัวเลยว่าเมื่อไหร่ที่เรามายืนเคียงข้างกันและมองไปยังทิศทางเดียวกันโดยไร้คำพูด และแล้วเราก็หยุดลง หน้าประตูห้องนอนที่อยู่สุดห้องนั่งเล่น จนกระทั่งมือสัมผัสกับลูกบิดประตูเราก็ยังไม่พูดอะไรกันเลย เพราะคำพูดทั้งหมดได้จบลงด้วยสายตาและลมหายใจไปแล้ว มือที่กำลังจะเปิดประตูนั้นใส่แรงลงไป หากปลายนิ้วสั่นแม้เพียงเล็กน้อยประตูบานนี้คงจะปิดลงอีกครั้ง แต่และมันกลับเปิดออกอย่างนุ่มนวลและเป็นธรรมชาติเหลือเกิน ห้องนอนเป็นห้องเล็กๆ เฟอร์นิเจอร์มีเพียงฟูกที่นอนหนึ่งหลังหมอนสองใบและโคมไฟตั้งพื้นที่ไม่ได้เปิด ในห้องนั้นไม่มีไออุ่น แต่ร่างกายของฉันกลับร้อนระอุ เสียงประตูปิดลงอย่างเงียบเชียบ ราวกับว่ามีใครบางคนรอคอยช่วงเวลานี้มาเนิ่นนานแล้ว เรายืนประจันหน้ากัน คำพูดใดๆก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปในพื้นที่แห่งนี้ เขาค่อยๆเดินเข้ามา และฉันก็ไม่ได้ถอยหนี นี่คือความรู้สึกที่ถูกดึงดูดเข้าหากันในเวลาเดียวกัน ไม่อาจบอกได้ว่าใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ปลายนิ้วสัมผัสกันเป็นอย่างแรก ไม่ได้ตั้งใจ แต่กลับแม่นยำเหลือเกิน เมื่อเนื้อผ้าถูกดันขึ้นมาถึงช่วงอกมือของเขาก็หยุดอยู่ตรงนั้น และลมหายใจก็ไล่ลงมาต่ำกว่าลำคอของฉัน ที่ฉันหลับตาลง ไม่ใช่เพราะอยากจะหลีกหนีเขา แต่เป็นเพราะอยากจะรับความรู้สึกนี้อย่างช้าๆ ฉันจำไม่ได้แล้วว่า ริมฝีปากสัมผัสกันแล้วผละออกกี่ครั้ง เสื้อผ้าไหลลงจากบ่าเมื่อไหร่ หรือเอวของฉันแอ่นโค้งลงบนผ้าห่มกี่หน ลมหายใจยาวนาน ความเงียบที่ร้อนระอุ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว และกี่ครั้งนั้นก็ไม่อาจนับได้ เขาเรียกชื่อฉันอย่างแผ่วเบา และฉันก็เข้าใจทั้งหมด โดยไม่ต้องมีชื่อนั้นก็ได้ ความรู้สึกหวาบหวามและว่างเปล่าถาโถมเข้ามาพร้อมกันแต่สิ่งที่เติมเต็มเข้ามาเป็นอย่างแรกคือบางสิ่งบางอย่างที่ว่างเปล่าในตัวฉันมาเนิ่นนาน ในวินาทีนั้นฉันไม่ได้เอ่ยคำว่ารักออกมา เพราะสิ่งที่เราแบ่งปันกันนั้น เป็นสัญชาตญาณยิ่งกว่าความรัก และเป็นการสื่อสารที่เดียวดายยิ่งกว่าความปรารถนา และร่างกายของฉันก็รู้ดีเป็นอย่างแรก ว่ามันอันตรายเพียงใด แสงสว่างจากนอกหน้าต่างเริ่มสาดส่องเข้ามา ในห้องนอนที่ไม่มีแม้กระทั่งผ้าม่านบางๆ จนกระทั่งลำแสงเล็กๆสาดส่องลงมาอับปลายหมอนเราก็ยังคงเงียบงัน ฉันลุกขึ้นอย่างเงียบๆขณะที่หยิบชุดชั้นในที่เปียกชื้นขึ้นมา สายตาของฉันก็เห็นเขานอนหันหลังให้อยู่พลางหอบหายใจ ฉันไม่ได้พูดอะไร และก็ไม่มีอะไรที่ต้องพูด เพียงแค่เม้มปากแน่นครั้งหนึ่งสะบัดชายเสื้อเชิ้ตที่ยับยุยี่แล้วสวมใส่ ก่อนจะเดินออกมาที่ห้องนั่งเล่น บนโต๊ะอาหารมีแก้วกาแฟที่ยังไม่เย็น ช้อนที่ร่วงหล่น และเก้าอี้ที่ยังคงตั้งอยู่ในตำแหน่งเดิมที่เราสบตากัน ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว ฉันเปิดประตูหน้าห้องอย่างเงียบเชียบ และในตอนนั้นเองไอเย็นก็ถาโถมเข้าสู่ร่างกาย ก่อนที่จะปิดประตู เขาพูดขึ้นมาจากข้างหลังด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ ไม่เป็นไรครับ คำพูดสั้นๆนั้นไม่ใช่คำปลอบโยนหรือการให้อภัย แต่เหมือนเป็นการยืนยันว่าเราได้แบ่งปันความผิดบาปเดียวกัน ฉันไม่ตอบ ขณะที่เดินออกจากประตูฉันมองหลังมือที่ซีดขาวของตัวเอง เพราะฉันจำได้ชัดเจนเหลือเกินว่า ในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา มือนั้นได้สัมผัสอะไร และผ่านที่ใดมาบ้าง ทางเดินที่ไร้ซึ่งกระจกเงา แทนที่จะเป็นใบหน้าของตัวเองที่สะท้อนกลับมา ความรู้สึกหนักอึ้งที่ทิ่มแทงอยู่ข้างในอกกลับชัดเจนยิ่งกว่า ฉันนึกถึงใบหน้าของสามี ป่านนี้เขาจะตื่นแล้วหรือยัง ในที่ที่ไม่มีฉันอยู่ เขาจะดื่มน้ำโดยไม่สงสัยอะไรเลยหรือเปล่า เขาจะลุกจากเตียง แล้วเปิดข่าวดูเหมือนทุกวันไหมนะ ฝีเท้าที่ก้าวกลับบ้านช่างหนักอึ้ง อากาศยามเช้าเย็นเยือก แต่ร่างกายของฉันยังไม่เย็นลง ทุกครั้งที่หายใจออก ฉันรู้สึกได้ถึงอุณหภูมิร่างกายของเขาที่จางหายไปและตัวฉันเองที่ปรารถนาไม่ให้ความรู้สึกนั้นหายไป น่ากลัวยิ่งกว่า เมื่อเปิดประตูหน้าห้องเข้าไป แทนที่จะเป็นอากาศอุ่นๆ กลับมีเพียงความเงียบงันที่อุณหภูมิปกติดอวนอยู่เต็มไปหมด ไฟดับอยู่ แต่มีเสียงเล็กๆ ดังมาจากทางห้องครัว สามีของฉันตื่นแล้วนั่นเอง มือที่กำลังรินน้ำใส่แก้วเก็บความเย็นหยุดชะงัก แล้วเขาก็หันมา ไปไหนมา กับคำถามนั้น ฉันไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย แค่ ออกไปสูดอากาศนิดหน่อย ฉันตอบไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เสียงกลับสั่นเล็กน้อย สามีเพียงแค่พยักหน้าเบาๆแล้วปิดฝาแก้วก่อนจะหันกลับไปทางโต๊ะอาหาร แผ่นหลังนั้นดูแปลกตาอย่างน่าประหลาด ทั้งที่เป็นเสื้อผ้าที่เห็นทุกวัน ท่าทางที่ทำเป็นประจำ แต่ทำไมถึงได้รู้สึกห่างไกลขนาดนั้น เขานั่งลงอย่างเงียบๆเปิดโทรศัพท์มือถือแล้วเลื่อนดูข่าว ส่วนฉันก็ถอดรองเท้าอย่างเงียบๆแล้วเดินเข้าห้องไป ฉันสอดตัวเข้าไปในผ้าห่มแต่ความหนาวเหน็บก็ยังไม่จางหาย เมื่อหลับตาลง บรรยากาศในห้องนอนที่ยังคงรู้สึกได้ถึงอุณหภูมิร่างกายของเขาเมื่อครู่ สายตานั้น ลมหายใจนั้น ก็ผุดขึ้นมาในหัวอย่างไม่หยุดหย่อน ฉันไม่ได้ตอบคำถามของสามี ฉันดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมจนถึงใบหน้าและขดตัวอยู่เฉยๆ ตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมที่จะเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันธรรมดาธรรมดาที่ต้องต้มอะไรสักอย่าง ย่างอะไรสักอย่าง วางช้อน แล้วหยิบตะเกียบ ห้องที่ฉันเพิ่งจะหลุดออกมาเมื่อสักครู่นั้น มันช่างเหมือนจริงเหลือเกินและห้องนี้กลับให้ความรู้สึกห่างไกลราวกับความฝัน สามีไม่ถามอะไรต่อ ฉันไม่รู้ว่าควรจะขอบคุณความเงียบนั้น หรือว่ามันยิ่งทำให้ทรมาน แต่ฉันรู้ได้ ว่าถึงแม้ร่างกายของฉันจะอยู่ในพื้นที่เดียวกับสามี แต่หัวใจยังคงล่องลอยไปที่อื่น กลิ่นของเขาที่ยังไม่จางหาย ร่องรอยที่ยังคงหลงเหลืออยู่ระหว่างต้นขากำลังบีบรัดข้างในตัวฉันอย่างช้าๆ ความรู้สึกผิดท่วมท้นขึ้นมาถึงลำคอและน้ำหนักของมันก็ไม่เบาเลย แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้น คือเสียงในใจของฉันที่แม้แต่ในวินาทีนี้ ก็ยังคงอยากจะกลับไปที่นั่นอีกครั้ง ฉันรู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวที่ด้านหลัง ฉันยิ่งขดตัวแน่นขึ้นในผ้าห่ม ตอนนี้ฉันไม่มีความมั่นใจที่จะรับมือกับสัมผัสใด ๆ ได้เลย แต่แล้วก็มีมือหนึ่งวางลงบนผ้าห่มอย่างระมัดระวัง หนาวเหรอ เสียงของสามีทุ้มต่ำ และในนั้นไม่มีทั้งความรู้สึกผิดหรือความอาลัยอาวรณ์ เป็นเพียงการเริ่มต้นของวันที่คุ้นเคย มือของเขาค่อยๆไล่ลงมาตามเอวของฉัน ฉันไม่ขยับ ไม่ได้ปัดป้องหรือหลีกหนีมือคู่นั้น ร่างกายของเขาที่สอดเข้ามาในผ้าห่มมีกลิ่นสบู่ เป็นกลิ่นที่แตกต่างจากเขาโดยสิ้นเชิง เป็นอุณหภูมิที่คุ้นเคยและเป็นระเบียบเหลือเกิน ผมรักคุณนะ สามีกระซิบ ฉันหลับตาลง ลมหายใจที่สัมผัสต้นคอช่างนุ่มนวลและปลายนิ้วที่ลูบไล้เข้ามาใต้ชุดชั้นในก็ไม่มีความหยาบกระด้างเลยแม้แต่น้อย เขาบอกว่ารักฉัน และฉันก็ไม่ตอบ เพียงแค่ยกเอวขึ้นเล็กน้อยตามการเคลื่อนไหวของเขา ร่างกายของฉันตอบสนอง แต่หัวใจกลับดำดิ่งลงไปในความสับสนที่ลึกยิ่งขึ้น สัมผัสของสามีนั้นคุ้นเคย แต่หัวใจกลับยังคงสั่นไหวให้กับใครคนหนึ่งที่ไม่คุ้นเคย ตอนที่สามีเข้ามาในตัวฉัน ฉันกลับนึกถึงสายตาของใครอีกคน บนผ้าห่มผืนอื่น กับลมหายใจที่แตกต่าง และอุณหภูมิร่างกายที่แตกต่าง ช่วงเวลาที่พันเกี่ยวกันนั้น ผิวกายกำลังยอมรับสามี แต่ข้างในกลับกำลังพังทลาย ฉันกัดริมฝีปาก ไม่ใช่เพื่อที่จะไม่ส่งเสียงใดๆออกมา แต่เป็นเพราะกลัวว่าความสุขสมและความรู้สึกผิดที่แปลกประหลาด ซึ่งกำลังขยายใหญ่ขึ้นในตัวฉันจะเล็ดลอดออกมา แสงแดดยามเช้าเริ่มสว่างจ้าขึ้นเรื่อยๆ และเงาที่ทาบทับลงบนตัวฉันก็เริ่มทอดยาวขึ้นเรื่อยๆ สามีกอดฉันแน่นพลางหอบหายใจ ฉันลืมตาขึ้น มองเพดานพลางคิด ฉันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมนะ ไม่สิ แล้วฉันอยากกลับไปจริงๆหรือเปล่า โดยที่ไม่มีใครล่วงรู้ ในเช้าวันนั้น ฉันได้พังทลายลงอีกครั้ง สิ่งที่เธอได้เผชิญในเช้ามืดวันนั้น ไม่ใช่ชายข้างบ้าน และไม่ใช่ความเดียวดาย แท้จริงแล้ว มันคืออารมณ์และความปรารถนาแปลกหน้าที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอเอง ความรู้สึกที่อยากจะได้รับความรัก ความกระหายที่อยากให้ใครสักคนมองเห็น ทั้งหมดนั้นได้แทรกซึมเข้ามาผ่านช่องว่างเพียงชั่วครู่ ในชีวิตคนเรา ทุกคนล้วนต้องเจอช่วงเวลาที่หวั่นไหว เรื่องราวนี้คือบันทึกของผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้เผชิญหน้ากับหัวใจของตัวเองเป็นครั้งแรกท่ามกลางความหวั่นไหวนั้น หากมีท่านใดที่ฟังเรื่องนี้จนจบ แค่เพียงคอมเมนต์ว่า ฟังจบแล้ว คำพูดสั้นๆนั้นจะเป็นพลังอย่างยิ่งในการทำเรื่องราวต่อไป ฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ